ถึงแล้วครับ
แล้ว
แล้วเหรอ
อยู่ในนี้ไม่เอาไอ้กุญแจ
ขณะนี้ทุ่มครึ่ง
ข้างนอก เอากุญแจข้างนอกไว้ตรงกล่องจดหมาย
เรากำลังจะไปกันที่ ที่ไหนลูก เมืองเลย โอ้
มืดขนาดนี้เลยล่ะ
ไป
เอานมไหมลูก
เย้
เดินทางแล้วนะ
กินนมไหมครับ เดินทางแล้วนะ
สี่แยกอะไรนะ
สี่แยก
อาเซียนเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
เชี่ยนี่ผีตาโขนลูกไอ้ผีตาโขนนั่น
หืม
ผีตาโขนเป็นสัญลักษณ์ของ เมืองเลยเลยมั้งใช่ไหม
แม่โขน
เขาเรียกว่าเอาอ่าน The View Point เหรอ จุดชมวิว ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ไปเดิน นี่โอ โอดูนี่โอ <laughs>
ไม่รู้ตรงไหนก็ไม่รู้นี่หรอ
คล้ายๆพระธาตุ
อะไร
ขามแก่นเลยนะ อุ๊ยไม่ใช่
ตรงพระธาตุจะมีสักกี่องค์
ไม่ใช่พระธาตุขามแก่น <laughs> พระธาตุไอ้ อะไรนะ
ถอดรองเท้ากันเลย
ฟ้า เย็นมาก อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง เขาไม่ให้วิ่งลูก
ไม่ได้เอาตังมา
แม่ฮะ
บูชาดอกบัว
หืม
ใช่ไหม
เต็มรอบพระธาตุเลย
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขอแซงไงเด้อ สุดยอด ขอแซงแน่ขอแซงแน่ โอ้หวาดเสียวเลยเปล่า เก็บพริกก่อนครับ เดินข้างหน้าไป สวนผู้ใดอีก อันนี้สวน ลุง ลุงมิก เออ นี่เจ้ากับมัน เอา เอา เอาขึ้นไปกันขึ้นไปกัน เอ๊ะเขาขึ้นมาได้บ่
หัวมันเบาเป็นได้ครับ
เอ๊ะ ไอ้
หัวมันเบาดิ
เอ๊ะขึ้นทางเลยวะคือแน่แน่เลย
แมคโครมันขึ้นมาเนี่ยมันง่ายเลยครับ
เอามีโคมาเห็นเหรอ
มันมาเฮ็ดเฮ็ดฝายอยู่ซึ่งครับ
อืม เอ๊ะเขาลืมของนี่ยังไงเลยเขาลืมของเราอย่างหนึ่งเลย
ลงมาเอาอันเดียว
<laughs> อ่า อู้
เอ้มากอกเราก็มี
โอ้ยน้ำดินมาติ
ตอนนั้นไม่ยิงนะ โอ้ลงไปไกล
ถึงแล้วครับ แล้ว ฮะ
เหมือนนั่งข้างหน้า
ไม่มืด
ข้าจะไม่เสียวแบบนี้ น้องพายน้องพายมาถ่ายรูปสิ มาถ่ายรูป
โหเดี๋ยวนะ โอ้ ได้อ่ะ
มาแล้ว พ่อ
มืออื่นเสาตรงใดแน่เลย
จะเฝ้าใส่หมายังว่ามัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขากันนั่งน้ำกันใช่ไหม เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
มีคนจับปอแล้วของเดี๋ยวตีหอนแล้วดิ เป็นไงบ้างลูก
เอาไง
สนุกสนุกสนุก ระวังระวัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
วันใดแล้วก็ที่เลย
<laughs> ไปถึงข้างหน้าเลย
ยายเห็นยายเลยสิจมพาลูกกูมายัง
โอ้ระวังระวังระวัง
รอรับอยู่นวยนวย
โอ้โหบอลมาได้เบิดหรือมัน เบิดจังหน่อยเด้โว้ย บอลมาได้อีเบิดแล้วก็เว้ย
มันบ่แม่นเดินล็อก
แจม แจมสามหุ้มมาเลยเฮ้ย
อยู่ไกลๆเขาเนาะ
ฮะ
ฟ้าบานมืด
เออ อะไรผมมีสัญญาณเลยฟังเพลงใดมั้ยเนี่ยคิดคิดคิดไม่ด้วย
ไปอาบน้ำ
เย็นจ้อยจัง
ไกลวะนี่
บอกไกลครับ กลับมาเหงื่อตกอ่ะ
ห้วย พระอาทิตย์ รับขอบฟ้าแล้ววะ
ยืนแล้ว มาเงือห่อนนอยู่ ที่อาบอยู่นี่ก็ได้นี่
แต่
ตามนี้นั่น
โอ้ อุ้ย เจ้าไป ปล่อยมาบ่
เขาเขาเจ้าเลย
อยู่บ้านนี้ได้ดิ
เอานี่บ่ ตาเอานี่บ่
ได้เบิดแล้ว
ง่ายๆนี่
เออ
ต้องไปไกล
เอานี่ละ ฮะ
ได้
เห็นบ่ รู้ด้วยกันวันนี้แววกำลังมา เย็นวะ
โอ้
โอ้นี่เปิดเพิ่นต่อมาจากกันน้ำท่านบ่
แม่นเพิ่นโตมาเพิ่นมาหัก
อืม
นี่แหละ
ในการนะวะ
นี่ก็ใส่ อย่าง
ฟันปู
ที่เฮานี่เด้ที่เฮา
อ้าวที่ตัวนี้ก็มีบ่
นี่เฮาสิปลูกยางนี่ร้อยต้นเท่านั้นน่ะไปพันต้น
อืม
เปิดพังอยู่ฝั่งพุ่น เดี๋ยวเห็นนี่นะอยู่ฝั่งพุ่น
อ๋อ
หน้าเฮาก็มีตัวห่านมานี่ตัวนั่งตั้งกล้อง
เอ้เป่าสิสิให้ฟังให้เบิ่งก็อุ้ย
แม่นแม่นเบิดนะแถวนี้ เดี๋ยวนั้นแม่นเบิด
โอ้เย็นดีเว้ยสบาย
มันรู้สึกแบบ
อืม มันบ่อาบแล้วมันสิบ่สบายตัว
สบายตัวไงบุ มันคิดอยู่บักดุกมันอาบน้ำจะเป็น
ฮะ
สองสี่มื้อมันคืออยู่ได้
บ่ค่อยอาบน้ำบ่
มันค่อยอาบน้ำ
เอาตัวเอานี่ไปนำเด้อ
ใช่ สบู่
นี่ขันก็ตัวนี้ อืม เอาจริงไม่ไปตากไว้หน้าเต็นท์มัน
ไปหาตัวอันนี้บ้านอันนี้ มันเสียแล้วภาษาหรือมันเสียแล้วอยู่
เอาลืมกล้อง <laughs> โอเค ไปครับไป
ตายไป
ไปไหลมาผีเสยดิ น้ำ นี่แน่นอน
พริกเนี่ยต้องการ ให้ยากอย่างนี้นะ มันมีทางเลือกเหรอ
ฮะ
โอ้ยนก เสียงนกที่ไหน
ถ้าผ่านอันอยู่นี่ตายสิดิ
ตายแล้ว
<laughs> ผมตายแล้วดิ
ดีนะหามให้เขาเอาฟืนมาสิ
บ่
อืม
โอ้
นึกว่าแต่เขาเฮ็ดอีหยัง
ฮะ ว่ามันขางัวมาดิ โอ้หนาวโพด
น้ำป่ะครับ
ฮะ
สุดยอดป่ะน้ำน้ำ
โอ้
ข้าวมันหนาวจัง
ไปถ่ายคลิป
ตายตาย
หาข้าวนะกินนะหนาวจัง
ไปเตียนไปหา จะไปไกลไปนั้นเตียนอยู่เตียนนี่ไกล
ไอ้บอมห้าอัดมาบังไว้นะ
หาข้าวเสร็จแล้วยาง
เป่าแล้วก็ค่อยๆกินลูก
ไปก็ส่งไก่ก็ อาอยู่สายดู
ไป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 
เอาอยู่นี่เหรอ
กับเปิ้ลหออาเงินพอได้เย็นตัวน้ำมันเย็นที่นี่อย่างนี้แต่แล้วน้องแต่บ่กล้า
น้ำเสียมันหิน
วิดีโอ อืม อืม เขาลูกนั้นเหมือนภูกระดึงเลยป่ะป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละ
เขาคิดว่าภูกระดึง
เนี่ยเหมือนภูกระดึงเลย
บ้าน เดี๋ยวต้องไปใคร ต้องรอสักพักหนึ่งหมอก ปิดไฟ
หืม เห็นนิดเดียวมีหมอกนิดเดียว
หืม
กินบ่ปิ้งกระเต ปิ้งกระเตเป่าฟ้า
นอนรถก็นี่ก็ได้
ติดลูกเป่าเนาะ
ฮะ
ติดลูกเป่า
เดี๋ยวนั่นเนี่ยบ่
เจ๊งเลยใช่ไหมเป่า
อีนี่น่ะ
เอ้ยนั่ง
นั่งนั่งแจ้งเดี๋ยวผมอ่ะ สี่หาเครื่องก็ เป็นนั่งเก้าอี้เขานานละ จอด นั่งอีกเครื่องยึดมาก่อนมา รับเสือ
อย่างได้ดิ
ไอ้แซมมึงไม่ แล้วปีกระโหลกเป็นไหมเนาะ
ที่คันผม
โอ้ครับผมแล้ว
ที่คันเกี่ยวผมกับว่า
เริ่มเก็บแต่เดี๋ยวนี้
ติดนอนนั่งกินมุน
เดี๋ยว
เป็นลูกไป
ในน้ำหมอก
แอบรักน้องนวล
ตายตอนนี้ยังไม่ตื่นอยู่หัวเฮงเด้อ
วัดของกันเมื่อคืนเช่นเนี่ยนะสิวัดกับอาร์ตกับโอ๊ตนะ นางหัวท่าน ที่ให้เหรอผู้เอาอ่ะ
พอจังสิแบบมานอนนำ
บนนอนน้ำตอนที่รับก็คิดออกก็
ดึงรถดึงอะไร
ไอ้แซม
อย่าลืมมาฮะอย่าลืมมาฮะ
โอ้ไม่เห็นครับที่ไม่เห็นก็จะมองอยู่ครับ
เนี่ยมันแบ่งอย่างเนี้ยครับ
แม่ครับแม่ ฮะ
มันวาง
แม่ครับช่องว่าง
เข้ากันนะแล้วก็หลอกกับเพิ่นน้อยหนึ่ง
ตอนเขาเปิด จี พี เอส เบิ่ง
ตามจริง
บ่มีสัญญาณมาสิ
ตามจริงว่าไอ้เขาข้อมันบ่เป็นเขาข้อเพราะว่าเขาข้อ ต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปสูงกว่านี้เห็นเขาข้ออย่างนึง
เดี๋ยวนี้ก็ซุ่มเลยนะ ที่คือมันอยู่ภูเราเนี่ยเป็นภูลาวนะ
มันมันเขาข้อลาวแล้วนี่เขาข้อมันยี่มูนี่ใช่ไหมนะ เขาข้อก็เห็นในบ้านผมอ่ะ มันเอาข้อเป็นรูปเนี่ยมันเห็นยาวเหมือนกันแต่ตรงนี้ไม่เห็น
แต่ต้องไปอีกบ้องหนึ่งเห็นเขาคอ
สับห้อม
ตอนเขาขี่รถมาเขาก็เห็นอยู่นะเขาข้อ
ชอบคุก
บ่เห็นครับบ่เห็น
บ่บ่เห็นจังได๋ขี่อยู่
ฮะ เอาสับห้อมหลานเห็นไหมเขาข้อนะ
เอาสมหอมนะ
บ่บ่บ่แม่นตอนเขาขี่รถมาทาง
เออเห็น สับห้อมเห็นอันหนาอันนะเห็นเห็นเขาข้อ
ไอ้ ด้าน
โอ้หนาอันเขาขายไปแล้วนี่วะ
ด้านซ้ายเออมาทางด้านซ้ายเดี๋ยวขึ้นไปเห็นเขาค้ออยู่ เดี๋ยวขึ้นไปเห็นภูเขา